สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ อันนี้ก็มา พบกันเนาะ กับคลิปเดินเล่นนะคลิปเดินเล่นยามเย็นๆนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่เย็นนะครับนะต้องเรียกว่าบ่ายแก่ๆเนาะ นี่ก็เพิ่ง 4:13นะ นี่ก็มากับไอ้โจหน่อยไอ้โจ มาครับ FC ก็มาต่อกันนะครับนะ ก็ที่ผมบอกไปเมื่อเช้าเนาะก็ แจ้งเตือนอีกรอบนะครับนะ ก็ เผื่อใครที่ ไม่ได้ดูโทรศัพท์หรือข่าวอะไรเนาะก็เผื่อมาดูคลิปผมนะแต่เชื่อว่าทุกคนคงต้องดูข่าวอยู่แล้วนะ หรือไม่นั้นก็คงดูโทรศัพท์แล้วดูข่าวดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ หรืออาจจะมาเจอคลิปผมคลิปแรกนะครับก็ขอบอกไว้ก่อนเนาะช่วงนี้ ไก่ นะเอาง่ายครับ ก็ตั้งแต่ โซนทางภาคตอนออก แล้วก็ ทางภาคอีสานนะครับ ก็มีพายุอะไรเขาเรียกพายุอะไรนะผมเรียกชื่อผิดขออภัยนะชื่อมันเรียกยากจริงอะนะเมื่อเช้าผมยังนึกไม่ออกเลยนะ พายุอะไรนะ คาจิกิมั้ง นะผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ มีแจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์ตอนแรกผมคิดว่า call center อะไรหรือเปล่าผมก็ เฉยๆก็แคปหน้าจอไว้กะว่าอยากจะให้แม่ดู พอไปนั่งบ้านเพื่อนรุ่นน้องเอ้าไปดูเฟซเอ้า มันแจ้งเตือนทุกคนนะโพสต์ลง Facebook หมดนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในเฟซหรือจะเป็นอินฟูที่ผมติดตามเขาอยู่เงี้ยก็ นะก็ทุกคนก็โพสต์ขึ้นมานะว่ามีการแจ้งเตือนนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะก็ นะเริ่มพัฒนานะมีการแจ้งเตือนจาก น่าจะเขาบอกว่าจากรัฐนะ ก็แจ้งเตือนมานี่ก็ดีนะมัน เป็นเรื่องที่ดีมากเลยแต่ว่า เนาะ แต่ว่าตอนแผ่นดินไหวเนี่ยโอ้โห เจ้าหน้าที่บางหน่วยก็โอโดนสารพัดสารเพเลยนะ ก็คือไม่มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนรู้นะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกเนาะ ก็เตรียมตัวระมัดระวังไว้นะ เนี่ยวันนี้ก็ แดดหายแล้ว มีแต่แสงพระอาทิตย์ที่โดนเมฆปิดไปนะครับมาขอไป ฝนน่าจะมาตอนเย็นหรือเปล่าเพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนก็ไม่ตกรู้สึกว่าเมื่อวานซืนก็ไม่ตกด้วยมั้งผมก็ลืมไปนะว่าวันไหนตกไม่ตกเมื่อวานนี้ไม่ตก เพราะเมื่อวานผมบอกว่าจะตกไม่ตกเว้ย ไม่ได้บอกว่าตก 100% หรอกก็บอกว่า 50-50 อะไรประมาณนี้นะ เจไหมโจะ โจไปไหนอะ เฮ้ยตรงนี้ไปได้มั้ง FC ไปหานั่งเล่นที่เดิมดีกว่าพื้นมันเริ่มแห้งไง แดดมันก็เปรี้ยงๆทุกวันด้วยนะ มาครับ FC ตั้งแต่ถนนนี้เสร็จก็แปลกเนาะ รถ มีแต่รถมาวิ่งรถ บางครั้งอ่ะ มันก็น่าแปลกนะ เป็นรถอะไร เป็นรถธรรมดาเนี่ยนะมาวิ่งจากที่เราไม่เคยเห็นเนาะ ต้นมันโตขึ้นดีแล้ว ฝนมันตกอะที่จริงผมอยากมานั่งมากเลยนะ FC นะพื้นมันเปียกเลยไม่ค่อยอยากเข้ามาสักเท่าไหร่นะ นั่งไหนดี FC เฮ้ยแดดส่งมาตรงนี้นี่หว่า นั่งข้างหน้าดีกว่ามั้ง ข้างหน้ามันร่มมันบังไง อ้าวไอ้โจ้ผมหายแล้วโอ้ยอยู่ข้างหน้านั่นนี่หว่า เนาะก็ที่ผมบอกนะครับ นะฝากเตือนอีกหนึ่งรอบนะ ก็ฝาก FC ให้ระวังเนาะ พายุอะไรนะคาจิกิอะไรนั่นแหละนะ ก็ระวังไว้ หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะ เราไม่รู้หรอกว่า ทางที่เราอยู่อ่ะมันจะโดนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะ ผมนั่งไหนดีวะนั่งนี้ดีกว่า ไหนดีวะ จะโอ้ตรงนั้นจะนั่งได้ดีวะเนี่ย นั่งนี้แหละ โอ้ยไงท้องไงท้อง นะก็บรรยากาศจะไม่มีนะครับ FC ก็จะมีแต่ต้นมันนะ <laughs> มีแต่ต้นมันเนาะ ไม่ตอนแรกผมว่าจะนั่งถ่ายตรงที่เดิมคันนี้เหมือนแสงแดด มันไม่มีแสงแดดจางๆอ่ะมันโดน ไม่มันโดนเลยคือเหมือนมันไม่มีแดดใช่ไหมแต่มันมีแดดจากที่เหมือนพระอาทิตย์มันพยายามทิ่มผ่านเมฆออกมาเพราะเมฆมันกบไง เนี่ยแหละคราวนี้มันก็ถือว่ายังมีแสงนะแต่ผมไปนั่งมันก็ร้อนนะก็เลยมานั่งตรงนี้ดีกว่า อย่างก็เคยนั่งนะ นะก็ที่ผมบอกไม่รู้ว่าพายุตัวเนี้ย มันจะฝั่งไหนมันจะแรงหรือจะเบานะ แต่ที่เขาบอกว่าทางจังหวัดผมเนี่ยโดนนะ โดนด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้อีกแหละว่ามันจะแรงหรือจะเบานะ ก็รอดูรอติดตามกันต่อไปเอาไอ้โจ้ได้ที่ขี้เนี่ยอีซี่ให้ดูแป๊บๆพอ <laughs> สบายเลยโจ้ <laughs> ได้ขี้แล้ว นี่ก็ดีนะมันได้ขี้เพราะว่านะครับนะเพราะว่าพามาก็อยากให้มันขี้มันเยี่ยวเนาะแต่เยี่ยวนะมันเยี่ยวอยู่แล้วนะ นี่เมื่อเช้ามันก็ขี้ตอนเย็นก็ขี้โอ้ดี แต่ถ้าผมไม่ว่างพามาจริงๆก็จะปล่อยให้มันแบบนอนหน้าบ้านหรือมันจะไปไหนก็เรื่องของมันนะ เมื่อเช้าผมก็ได้เดินออกมาหน้าบ้านถ้ามันตามมาก็คือถ้ามันไม่เข้าก็ให้มันนอนมันก็นอนอยู่หน้าบ้านนะ ผมก็ไม่ได้ไปเร่งรัดอะไรมัน เพราะว่าผมไม่ อารมณ์เหมือนว่าไม่ได้บังคับมันเต็มตัวแล้วไงนะเพราะว่าตอนนี้บ้านก็มีแมวแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหไอ้โจ้ต้องอยู่นะไอ้โจ้ไม่อยู่ไม่ได้นะ เพราะผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่ง FC เราเองก็ตกใจเว้ยนะ มีครั้งหนึ่ง ตอนนั้น ตอนค่ำแล้วนี่แหละ ค่ำแล้วนะ ค่ำแล้วก็ ช่วงนั้นก่อนค่ำผมปล่อยไอ้โจเนี่ยไปข้างนอก แล้วคราวนี้เราก็มาส่องดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆเอ๊ะไอ้โจมายังไอ้โจมายังนะ คราวนี้เราเห็นไอ้โจมาแล้ว ผมเปิดประตูมาแล้วก็เราก็มองเหมือนสายตามันหันไปใช่ไหมก็คือตรงที่โต๊ะอาหารแมววางเนี่ยก็คือตรงนั้นเมื่อก่อนมันจะเป็นที่จอดรถ คันนิวเชฟ นะ โอ้แล้วมันอยู่ใกล้ๆห้องนอนแม่ผมเลยอะ อยู่ตรงไอ้โรงจอดรถนั่นแหละ ผมสะดุ้งเลยเราก็กลัวเหมือนกันนะมันงูมันสามีพิษอ่ะมันก็วิ่งเข้าบ้านตะโกนบอกไอ้โจ้แป๊บนึงเด้อนะ อีกสักแป๊บนึงผมก็ออกมาไม่รู้แม่งไปไหนนะ มันหายไปเลยเราก็ไม่กล้าไป ข้างบ้านด้วยมันมืด เราก็กลัว คราวนี้ก็เลยเอาไอ้โจเข้าบ้านก็คือแบบถ้าไอ้โจเห่าก็แสดงว่าเจอแต่ก็ไม่เห็นไอ้โจเห่าแสดงว่ามันน่าจะไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกกันแหละ มีแมวมีอะไรก็อุ่นใจแล้วเอาโจยืนไหมมานี่เร็ว ดูโจยืนอันนี้เราจะมานอนนี่ก็ได้นะ โอ้ยจากอันไหนมืดจากอันไหนสว่าง FC นี่สว่างอะนอนอย่างนี้แหละ นอนนี้เปล่า เนี่ย FC ที่ผมบอกเห็นไหมตรงจมูกมันอะรู้ FC เห็นไหมเนี่ยตรงจมูกเนี่ย ไปโดนไปช่วงติดสัตว์เนี่ยไปโดนเขากัด นะ ดีจมูกไม่เป็นรู เนี่ย ไม่รู้เห็นไหมเนี่ย วันนั้น หรือเมื่อเช้าหรือตอนไหนที่ผมถ่ายคลิปสั้นอ่ะ กลัวแต่ FC ไม่เห็นเนาะแต่ผมมองในกล้องอ่ะไม่เห็นแต่พอตัวเองมาดูย้อนดูคลิปตัวเองเอ้าเห็นนี่หว่า เนี่ยจะไม่เห็นห่างๆมันต้องตั้งใจมอง หรือมัน FC ก็ต้อง stop คลิปมองอ่ะนะ จมูกมันมีรอยอ่ะโดนเขากัด แต่ตอนกลับบ้านมาเนี่ยโอ้ย FC เอ้ย มีแต่รอยแผลนะ เนี่ยโจมันตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะ มีหนังมีอะไรแล้วโอ้ยตอนแรกกลับมาเนี่ยเห็นแต่กระดูกอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ FC ซี่โครงอ่ะเขาเรียกนะเกือบจะเป็นหมาอดอยากว่างั้นเถอะ FC นึกออกไหมหมาจรอ่ะที่มันแบบมีแต่ก้างอ่ะ ผอมอันเนี้ยแหละไอ้ช่วงท้องมันอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยแต่ช่วงตัวไม่ โอ้แม่ผมเห็นแล้วแม่ผมก็เกือบรับไม่ได้เหมือนกันนะ ความรู้สึกแกคงจะรับไม่ได้แต่แกพูดออกมาแกคงก็แค่โอ้เป็นอย่างนี้เหรอโจ้ ผมก็สงสารมันแต่เขาว่ามันติดสัตว์แต่มันกลับมาทีแล้วก็ให้มันกินข้าวแบบอิ่มเต็มที่นะ เราให้มันกินอย่างเต็มที่เราก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรนะไม่ได้แบบเฮ้ยมึงติดสัตว์เหรอมึงไม่อยู่บ้านมึงกินแค่นี้พอไม่นะ เหมือนอย่างเราอะนะ เราเองก็อยากไปตรงนั้นตรงนี้อยากเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นะบางคนก็อาจจะไม่เที่ยวเพราะความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันไงมันไม่เหมือนหมานะ หมามันมีช่วงติดสัตว์ของมันอยู่แล้วนะครับ เราก็ให้มันกินเต็มที่ถ้ามันได้ออกไปจริงๆก็ถ้ามันออกก็คือก็ต้องให้มันไปนะครับ นี่จำไม่ผิดนี่มันไปแล้วกลับมาอย่างเงี้ยประมาณ5 หรือ 7 ครั้งนี่แหละ ตอนแรกๆอะไปแต่ว่าไปทั้งวันแต่กลับมานะพอหลังๆเริ่มไม่กลับละ นะแต่ถ้าว่ามีแมวนะผมก็ไม่ได้ว่าแมวผมแบบเจ๋งหรืออะไรนะ FC แมวน่ะมันจะอยู่ข้างนอกเป็นบางจังหวะเป็นบางเวลา นะเพราะแมวน่ะมันปีนขึ้นหลังบ้านได้ในครัว พอมันปีนขึ้นได้ปั๊บมันก็มานอนอยู่บนฝ้า ถ้ามันร้อนมันก็มานอนในห้องน้ำเล็กอ่ะเพราะบ้านผมมีห้องน้ำ2ห้องห้องน้ำเล็กกับห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำใหญ่มันจะอยู่ในตัวบ้าน ห้องน้ำเล็กมันจะอยู่ในครัวนะ ก็คือมันชอบไปนอนในห้องน้ำเล็กอะถ้ามันร้อนๆนะ แต่ตอนหน้าร้อนผมก็ตอนนั้นมันยังไม่ได้เอามันออกมาอยู่ข้างนอกก็คือให้เปิดแอร์ให้มันอยู่เลยนะแมวเนี่ย มันก็นอนโขกกันนะอยู่ด้วยกันนะ เราก็ดูไม่ถูกนะมันไม่เหมือนหมาน่ะ <laughs> จะมันร้อนหรือมันหนาวหรือมันพอดีเราก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้นที่ผมวางแผนไว้ เราเอาให้มันมาอยู่บ้านตอนไหนวะ16 มีนาหรือเปล่า ก็นับไป1เดือน2เดือนก็16พฤษภาก็ ให้มันมาอยู่ข้างนอกแต่ไม่ได้ให้มันอยู่เต็มตัวนะ นึกไปนึกมาก็สงสารมันก็ให้มันอยู่ในบ้านมั่งนอกบ้านมั่ง แต่ในบ้านจะ ซะส่วนใหญ่นะครับ แม่ก็บ่นก็อะไรนะ มันดื้อด้วย แต่พอช่วงมาเดือนมิถุนาก็ให้มันอยู่ข้างนอกเต็มตัวเลยนะครับ ก็มีให้มันเข้ามาในบ้านบ้างบางจังหวะนะ มาเล่นหรือมาอะไรอย่างงี้นะหรือมันวิ่งตามเข้ามานะครับ ทุกวันนี้ก็อยู่ข้างนอกได้แล้วนะ มันอยู่ข้างนอกมาเท่าไหร่2 เดือนได้แล้วมั้ง2 เดือนหน่อยๆแล้วนะ ที่ว่ามันอยู่ข้างนอกเต็มตัวเนี่ย นะ นะ วันนี้ผมว่าจะให้แม่ผมดูอยู่ตอนแรกอะแมวผม อันนี้เว้ยตัวดำอะมันท้อง FC นะท้อง แล้วคราวนี้แม่ผมอะก็สงสัยก็เลยจับไอ้ตัวลายเสือแล้วก็ไอ้ตัวไอ้สีบอลอะสีออกเทาๆหน่อย แม่ผมเลยบอกว่าไอ้ตัวสีบอลน่ะมันท้อง แต่คราวนี้ผมรู้สึกว่าอีส้มเหมือนจะท้องด้วย ตอนแรกแม่บอกอีส้มก็ไม่รอดหรอก สรุปแม่งน่าจะท้อง4ตัวเดี๋ยวว่างๆให้แม่ดู ไอ้ตัวส้มให้ เพราะผมมันไม่กล้าจับท้องแมวหรอก บอกไปโดนลูกมันแทงนะแมวมันตัวเล็กนะ เอา <laughs> อะไร โอ้ยไปโดนมดกัดดินอนตรงเนี้ยลูก โจ ไอ้โจสะดุ้งสงสัยโดนมดกัด ดูหน้าตาของไอ้โจ FC หันหน้านี้กล้องอีก แดดหายลมมาอย่างเงี้ยตกแน่นอน แต่รับประกันเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ นะ2 วันแล้วมั้งเนาะวันเมื่อวานนี้กับวันนี้นะ เฮ้ย3ดิ เมื่อวานซืนไว้ผม ไอ้นี่ ถ้าเริ่มแรกๆจริงๆอ่ะประมาณ4 วันละวันนั้น แต่วันที่4ไม่รู้วันไหนอะผมลืม นะก่อนหน้านั้นเว้ยผม วางแผนเฮ้ยทำยังไงดีวะไอ้ตรงรูที่ว่าเขาเจาะให้น้ำมันออกไปทางป่ายางใช่ไหม ทำเหมือนก็คือเอาน้ำจากชายคาจากหลังคาบ้านเราที่ฝนมันตกลงมาแล้วก็เคยมันออกไปใช่ไหมแต่คราวเนี้ย ผมดูมาหลายปีแล้ว ก็ประมาณ 5-6 ปีอ่ะมันไม่ได้มีมันก็ ไหลไปได้ก็ไหลไปได้แหละแต่ว่า ผลเสียมันเยอะกว่าคืออะไรรู้ไหมผลเสียมันก็คือน้ำจากป่ายางอ่ะมันย้อนขึ้นมา FC นะ มันย้อนขึ้นมา ผมก็คิดไว้บอกแม่เดี๋ยวจะปีแล้วคิดไว้ตั้งแต่ปีแล้วเดี๋ยวงวดรถฟินหมดจะให้น้าญาติกันนี่แหละมาอุดซื้อปูนแล้วให้เขามาอุดรูให้แต่คราวเนี้ยจนมาถึงปีเนี้ยฟินก็หมดไปแล้ว แม่งไม่มีตังค์สักทีเลยรถก็เป็นนั่นเป็นนี่รถตาหวานอะ เดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้ต้องใช้จ่ายนะ โอ้ย ก็เลยผมก็เลยคิดทำยังไงว่าทำแบบพื้นๆไปก่อนก็เลยตัดสินใจไอ้ตรงนั้นมันมีดินเศษดินมากองเล็กๆคันนี้ก็เลยเอาดินอะโปะไปเหมือนเราฉาบปูนอะแล้วแม่งเสือกอยู่เนี่ยนะ โจนอนละ แล้วแม่งเสือกอยู่ด้วย ฝนนี่ฝนตกก็แรงน้ำก็ไหลไปไหลไปแล้วก็มันคงมีรูมั้ง อย่าเราอุดแล้วนะคืออุดอะไม่ให้รูไม่ให้ขอไปไม่งูเข้า แล้วก็ทำไปไม่รู้จะอยู่แค่ไหนหรอก คราวนี้วันนั้นเว้ยผม อยากไปดูอยากไปเห็นตอนแรกก็ไปถางหญ้าก่อนถางต้นล้างจืดข้างบ้าน ก็เลยเกณฑ์ไปหมดเลยเนี่ยเกณฑ์ไอ้โจ้ด้วย เมียวด้วย นะ แต่คราวนี้ไอ้โจ้อะมันเหมือนมันอยู่รอบๆมันเหมือนมันอยู่รอบๆเราก็ไม่ได้ว่าหรอก ไอ้โจอยู่รอบๆมันก็ไปฉี่ของมันแต่แมวน่ะมันมาทีหลังแต่ว่ามันจะอยู่ติดตัวผมตลอด นะแมวอ่ะ มีเมียก็อุ่นใจไง ก็ แล้วก็ถางไปใช่ไหมสักพักก็เอาจอบ มาขุดดินในป่ายางแหละไปโปะไอ้ตรงนั้น จำได้เว้ยขุดบุ้งกี เขาเรียกเป็นบุ้งกีที่เราใส่ทรายใส่ หินน่ะ นั่นแหละ บุ้งกีที่3ยังไม่เต็มเลย จอบกระดกกระเด็กที่ผมอุดโอ้ยตัวลิ้นอุดอะ แม่จอบมันขยับอะ แม่งรูดหาย ก็วันนั้นทำไปก็ดีแล้วนะโอ้ยเซ็งก็ทำใหม่ แล้วก็ขุดใหม่แล้วก็เหนื่อยพอดีอุดไปวันหนึ่ง คราวนี้ เมื่อวานนี้ก็มาทำต่ออีก ก็อุดไปอ่ะโอเคละ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ขุดนะเมื่อวานนี้ผม เอาเสียมเล็กๆอ่ะไปขุดไปปะอะไรเงี้ยนะ พอมาวันนี้ ผมก็เอาเสียมใหญ่แต่ไม่กว้างเท่าไหร่หรอกแต่มันคม ไปขุดดินข้างๆนั่นแหละมาโปะแล้วก็เอาตีนตัวเองอ่ะ ทำย้ำแน่นๆแล้วก็แปะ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 ไปนะ ก็อยู่ไหมก็ น่าจะอยู่นะแล้วก็เมื่อเช้าก็ทำอีก คิดว่าน่าจะอยู่นะครับแล้วก็โปะคราวเนี้ย มันเริ่มแบบโปะ ก็จะหนุนข้างบนน่ะโปะข้างบนมันเริ่มไม่อยู่มันก็ เริ่มจะทำโปะข้างบนมันก็เริ่มมันก็ดินมันก็ไหลลงมาข้างล่างหมดก็เลยย้ำข้างล่างด้วยย้ำย้ำย้ำไป ไอ้ข้างๆเว้ยมันเหมือนเป็นโพรงหาอะไรไม่รู้ว่ามันมีต้นไม้ บวบไม่มันขึ้นบ่ ก็เลยแม่งมันไส้เว้ย เอาดินที่มันเป็นโพรงมาโปะแม่งเลยก็ทำทางอ่ะให้น้ำไปเข้าไอ้รูโพรงแม่งเลย <laughs> ฮะ ไหนก็ทำแล้ว ก็โปะไม่ให้น้ำมันออกไม่ให้น้ำเข้าแล้วนะ น้ำฝนอ่ะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ถ้ามันท่วมมันมีที่ไปแต่น้ำจากป่ายางย้อนมาโอ้โหชิบหายไว้วอด FC เอ้ยนะ เดี๋ยวรอดูแหละว่ามันยังไงแบบไหนนะ ตอนแรก ผมคิดว่าตอนแรกผมมองน้ำเว้ยน้ำจากน้ำฝนนะแต่ที่มันลงมาจากหลังคา ที่เราไปผมไปอุดช่วงแรกใช่ไหมแล้วฝนมันตก ตอนแรกอะน้ำมันเริ่มดันขึ้นมาตรงข้างๆท้ายรถตาหวาน ทีนี้ สักแป๊บน้ำก็ หายไป แล้วช่วงนั้นฝนมันซาลงด้วย เราก็ไม่รู้ ก็เลยที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกอ่ะโอ้ไปดู ดินมันหลุดออกมาก็มันเป็นดินบางๆไม่ได้ดินแน่นๆอะไรหรอกนะ <coughs> นะคราวนี้ก็โปะ ก็เลยเอาดินใหม่ไปย้ำย้ำ <coughs> ย้ำให้มันแน่นเลยนะ ก็คือแบบ <coughs> พูดตรงๆนะ ยอมให้น้ำฝนท่วมบ้านนี่ นะยอมให้น้ำฝนท่วมบ้านดีกว่าพูดตรงๆเลย แต่ถ้าน้ำป่าจากป่ายางมาเนี่ยน่ากลัว นะ วันนั้น โอ้ยผมนี่เซ็งเลยแม่ผมไม่ยอมปลุกผมเลย เนี่ยที่ผมเล่าไปฟังวันนั้นน่ะดูแต่ซีรีส์ซีด่ากันเลยไม่รู้ น้ำย้อนเข้าบ้านไม่รู้เรื่องเลย ผมยังคิดไอ้โจ้งอยู่ตรงไหนไอ้โจ้น่าจะโดดขึ้นไปอยู่ตรงเตียง ที่ผมเอาไอ้เนี่ยไอ้ liner ตาหวานไปวางอ่ะ หรือไม่นั้นก็ไปอยู่ตรงใต้โต๊ะกินข้าวแมวนะ โอ้แบบผมนี่เห็นแล้วรับไม่ได้ดูรอยน้ำดูดีๆเลยอ่ะ น้ำไม่มาอย่างนี้แสดงว่าน้ำตกแรงจริงแล้วก็ดันขึ้นมาเยอะจริงนะ มันหาที่ไปตรงฝั่งให้ได้เลยนะ ไอ้โจเห็นหมาแล้ว <laughs> โจเห็นหมาแล้วหมาวิ่งกัน เห็นแล้วอ่ะจะเอาเขาไหมเอา เขาไหม กลัวเปล่า ดูหน้าไอ้โจ <laughs> หน้าตาไอ้โจมันเท่มากเลยนะ FC สงสัยคลิปหน้าสงสัยคลิปนี้หน้าปกคงจะเป็นหน้าไอ้โจเดี๋ยวผมดูจากทรงแล้วเนี่ยนะ เพนหน้าไว้นานๆก่อน เพราะว่าหน้าปกไม่ใช่เป็นหน้าไอ้โจ นะ ไม่ว่าจะคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะ ขอแค่ว่าถ่ายไอ้โจเป๊ะๆอะ ภาพหน้าปกเป็นหน้าไอ้โจเลยนะ ก็คือภาพหน้าปกเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งเองนะผมทำไม่เป็นนะครับมีแต่แบบ YouTube เขาตั้งเป็นภาพหน้าปกให้นะ ผมทำไม่เป็นหรอกนะ นะสงสัยคลิปนี้ก็ คง ไปลงตอนกลางคืนนะ FC นะครับกลางวันคงไม่ได้ลงหรอก นะเดี๋ยวสักพักผมก็ไปหานั่งเล่นบ้านเพื่อนผมละ แต่เพื่อนผมไม่อยู่นะหานั่งเล่นกับพ่อเขา นะเพื่อนผมเขาทำงานอยู่ชลบุรีนะ <coughs> ผมไม่มีที่ไปก็ไปนั่งเล่นนะ นั่งเล่นนั่งหัวไปนะครับนะ แก้เหงาแก้อะไรไปนะ ผมก็ไปนั่งอย่างนี้มา ถ้าจำไม่ผิดจะไปนั่งตั้งแต่ ฟินส่งงวดแรกเลยมั้งนะ แต่อย่าว่างั้นอย่างนี้นะจนมาถึง4งวดสุดท้ายก่อนจะหมดอ่ะอันนั้นอ่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปแล้ว ตอนนั้นไปทำงานอยู่ชลบุรีก่อนไงนะครับ ที่จริงอ่ะถ้าผมไม่บีบตัวเองอ่ะ แบบถ้าไม่ตั้งใจอ่ะจะให้งวดฟินมันหมดจริงๆอ่ะ งวดรถฟินอ่ะมันมาหมดเดือนมกราก็ได้นะแต่ครั้นี้ผมก็อยากให้มันหมดเนาะ เงินเรามีแล้วอ่ะก็ไปโปะให้มันหมดอ่ะ นึกถึงตอนที่ รถจะโดนยึดอ่ะนะ จำได้ว่าช่วงนั้นน่ะ ผมจ่ายงวด เจ้าฟินใช่ไหมผมก็ยอมโดนจ่ายยอมโดนค่าปรับนะ ค่าปรับผมแม่งแพงสุดก็อะไรว่า45 บาทมั้ง จนค่าปรับลดลงลดลง มาบางครั้งก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะแล้วแต่บางจังหวะ จนกระทั่งว่าได้เงินหมื่นจากรัฐนั่นแหละก็ เอาไปจ่ายก่อน3 งวด ที่เหลือแม่ขอนะ <laughs> ก็ จ่ายก่อน3 งวดคราวนี้พองวดต่อไปผมมาจ่ายเอ้า กลายเป็นว่าเหมือนตัวเองส่งงวดปกติเว้ยไม่โดนค่าปรับไม่โดนอะไรละอ่ะก็สบายส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือพูดถึงเมื่อปีที่แล้วอันนี้เนี่ย แล้วก็ส่งมาส่งมาจนจ่ายหมดนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าผมเจ๋งหรือว่าผมเก่งนะก็แค่ว่า มันก็ไม่มีใครหรอกอยากเป็นหนี้นะเป็นหนี้แล้วมัน บางครั้งมันก็นอนไม่หลับบางครั้งมันก็คิดกระวนกระวายบางครั้งก็คิดจะเอาเงินไหนมาส่งดีนะอะไรเงี้ย นะ แต่ถ้าไม่เป็นหนี้ก็ไม่มีนะ อย่างของผมนี่ตอนแรกตาเขาจะส่งเองไง อันนี้ไปไปมามาแกก็เสียผมก็ต้องมาส่ง นะ โจอยู่ข้างตลอดเลย นะแต่ว่าเนาะโลกเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะ มอเตอร์ไซค์ผมไม่รู้นะแต่ผมว่ารถใหญ่อะ ไฟแนนซ์อนุมัติยากอะผมดูแต่ทรงละ คนที่เครดิตดีโอ้โหก็ซื้อได้ซื้อดีดีเหลือเกินนะ มือสองทุกวันนี้โอ้ยไฟแนนซ์อนุมัติยากแล้วนะ ทุกวันนี้เชฟไฟแนนซ์ก็ไม่จัดแล้วนะ มี บางคนบอก อะไรวะ ของธนาคารอะไรวะ ไอ้เงินติดล้อหรือไอ้ฮอตลิสซิ่งอะไรเนี่ยแหละผมเรียกผิดขออภัยด้วยนะ หรืออาจจะเป็นทั้งสองธนาคารนี่ก็ไม่รู้นะแต่จะมีอันใดอันนึงนี่แหละแล้วก็กรุงศรีมั้ง เพราะจะจำไม่ผิดในกรุงศรีเนี่ยจะจัดไฟแนนซ์ให้พวกรถไอเนี่ยไออะไรนะX-Max อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือจะเป็นสองธนาคารเนี่ยไอ กรุงศรีแล้วก็ไม่เงินติดล้อก็ไอฮอตลิสซิ่งอ่ะอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ ผมเห็นคนในกลุ่มเชฟเขาบอกว่าถ้าจะจัดก็จัดสองธนาคารเนี่ยได้ แต่ว่าบางคน กรุงศรีก็ไม่เอานะ ถ้าจะจัดก็คือแบบมีสองสามธนาคารนี่แหละที่เขาเอาอะเชฟอะ พอเป็นเมื่อก่อนเชฟที่จัดก็จะเป็นเกียรตินาคินนะ คราวนี้เกียรตินาคินก็ไม่เอาแล้วนะ <laughs> เกียรตินาคินไม่เอาแล้วนะครับ ก็คือขายก็ขายเงินสดอะ แล้วคนขายเขาโพสต์ขายไหมเขาขายเงินสดเงินผ่อนเขาไม่เอาแล้ว นะใช่ไหมโจ๊ะ เหมือนโจมอยากกลับบ้านแล้ว FC นะได้ที่ขี้แล้วนี่FC เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับนะ ผมก็คงต้องกลับบ้านก่อนเลยฟ้าก็ แดดหายแล้วนะ FC น่าจะตกนะครับนะ เอา FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ